สวัสดีค่ะนักเรียนป.2 ทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณ krutukta นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาตอบคำถามค่ะนักเรียนตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะในแบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้าที่47 48นะคะให้นักเรียนหยิบขึ้นมาเลยนะคะหยิบขึ้นมาแล้วนะคะเปิดแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนไปที่หน้า47แล้วก็48นะคะ เล่มสีขาวเล่มนี้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดไปแล้วนะคะคุณครูขอทบทวนกิจกรรมที่เราทำไปเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้เราทำกิจกรรมที่2ใช่ไหมคะสมบัติของวัสดุก่อนและหลังผสมเป็นอย่างไรนะคะนักเรียนจำได้ไหมคะ สมบัติของวัสดุก่อนและหลังผสมในที่นี้ก็คือกระดาษกับกาวค่ะ <coughs> กระดาษกับกาวนะคะนักเรียนก่อนผสมเนี่ยคุณสมบัติของกระดาษเป็นยังไงคะของกาวเป็นยังไงนักเรียนจำได้ไหมคะ แล้วหลังผสมกันล่ะคะ เป็นยังไงคะนักเรียนตอบคุณครูได้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามลงในฉันรู้อะไรนะคะแต่คุณครูขอทบทวนก่อนนะคะที่เราทำกิจกรรมไปเมื่อวานใช่ไหมคะทำเป็นคิดเป็นนะคะนักเรียน ทำเป็นคิดเป็นเนี่ยนักเรียนอยู่ในแบบฝึกหัดของนักเรียนจะเขียนว่าจุดประสงค์ของกิจกรรมใช่ไหมคะแต่ในหนังสือเขาจะเขียนว่าทำเป็นคิดเป็นนะคะ ทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรคะนักเรียนเพื่อ สังเกตค่ะนักเรียนเห็นไหมสังเกตและเปรียบเทียบสมบัติของวัสดุก่อนและหลังผสมกันนะคะเราสังเกตแล้วก็มาเปรียบเทียบว่าก่อนและหลังผสมเนี่ยกระดาษกับกาวเนี่ยจะมีคุณสมบัติเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะคุณครูจะ ให้นักเรียนนะคะ ดูวิดีโอนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนนักเรียนได้ดูไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้คุณครูขอบรรยายนะคะ กระดาษค่ะนักเรียนเห็นไหมกระดาษมีคุณสมบัติเป็นยังไงคะนักเรียน บางใช่ไหมคะสีอะไรคะ สีขาวใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ยังมีตัวหนังสืออีกด้วยเห็นไหมมีตัวหนังสือสีดำประกอบไปด้วยนะที่อยู่บนกระดาษของเรานะคะ ทีนี้นะคะต่อไปนะคะเราก็มาดูนะคะ กาวนะคะนักเรียนกาวมีลักษณะเป็นยังไงคะสีขาวขุ่นใช่ไหมคะนี่สีขาวขุ่นแล้วก็มีความ นี่ค่ะมีความเหนียวเหนิดนะคะนักเรียนเหนียวเหนิดเห็นไหมคะนี่นะคะทีนี้ กระดาษค่ะนักเรียนเมื่อเรานำกระดาษมาฉีกเป็นยังไงคะ ฉีกได้ง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะนี่นะคะนักเรียนฉีกได้ง่ายมากๆนะคะเห็นไหมแต่ทีนี้เมื่อเรานำกระดาษมา ทดลองด้วยการหยดน้ำนะคะลงไปบนกระดาษพบว่ากระดาษมีการดูดซับน้ำไหมคะนักเรียน นี่ค่ะเห็นไหมตอนแรกก็หยดลงไปก่อน จากนั้น ค่อยๆเป็นไงนี่เห็นไหมคะนี่ยังเป็นหยดน้ำอยู่เลย ทีนี้มาดู เป็นหยดน้ำอยู่เลยทีนี้เป็นไงคะมีการดูดซับน้ำเห็นไหมคะนี่นักเรียนเห็นไหมคะรอบๆน้ำเห็นไหมมีการดูดซับน้ำนั่นเองนะคะเห็นไหมคะ ทีนี้อันนี้คือเรามาสังเกตนะคะก่อน จะนำวัสดุทั้งสองนี้นะคะไปผสมกันนะคะเราสังเกตได้แล้วใช่ไหมคะเราก็มาดูค่ะว่าขั้นตอนในการทดลองของเราคือทำอย่างไรใช่ไหมคะ
เศษกระดาษค่ะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แบบนี้เลย แล้วแช่น้ำไว้ล่วงหน้าประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนทำกิจกรรมด้วยกันในครั้งต่อไปค่ะ
นักเรียนเป็นยังไงบ้างคะเห็นไหมเขาบอกว่าให้เราฉีกกระดาษแช่น้ำซึ่งคุณครูก็พานักเรียนทำไปแล้วใช่ไหมคะคุณครูอธิบายให้นักเรียนทำตั้งแต่วันจันทร์ใช่ไหมคะเพื่อว่าเราจะได้เตรียม ทำกิจกรรมในวันอังคารนะคะนี่นักเรียนจำได้ไหมคะที่คุณครูให้ฉีกลงไปแต่ถ้าใครไม่ทำครูก็บอกว่าไม่เป็นไรเรามาสังเกตไปพร้อมกันกับคุณครูได้นะคะอันนี้เห็นไหมคะเมื่อเราแช่ครบ1ชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะเราก็เอามาไว้บนจานกระเบื้องนะคะนักเรียนเอาไว้บนจานกระเบื้องค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เป็นไงคะ ใส่กาวนะคะนักเรียนเทกาวใส่แล้วก็ ผสมนะคะให้เข้ากันนะคะให้เป็นเนื้อเดียวกันก็ได้นะคะแล้วก็ทิ้งไว้นะคะนักเรียนทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะหรือแต่เราไม่ต้องใส่กาวเยอะนะคะนักเรียนใส่แค่เล็กน้อยนะคะใส่แค่เล็กน้อยนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน ทีนี้ เรานักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ วันอังคารใช่ไหมคะเราก็เมื่อวานนี้นักเรียนเราก็มาสังเกตใช่ไหมคะว่ากระดาษนะคะหลังจากที่เรา อัดกาวแล้วเนี่ยนักเรียนหรือว่าผสมกับกาวแล้วเนี่ยกระดาษเนี่ยมีความแข็งตัวใช่ไหมคะ การแข็งตัวของกระดาษเกิดจากอะไรคะนักเรียนนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมมาฟังอาวีซิอาวีเขาบอกว่ายังไง
เพราะว่ามีกาวผสมอยู่ครับ เลยทำให้กระดาษอัดกาว เหนียวแล้วก็ไม่ดูดซับน้ำด้วย
อาวี่บอกว่าเพราะว่าเป็นไงคะนักเรียน มีกาวอยู่นะคะนักเรียนก็เลยทำให้กระดาษเนี่ยเหนียวนะคะแล้วก็ไม่ดูดซับน้ำนะคะกาวเนี่ยนักเรียนเวลาแห้งเนี่ยมันจะเคลือบกระดาษเอาไว้นะคะไม่มีกาวเนี่ยไม่มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำนั่นเองนะคะกระดาษก็เลยเป็นไงคะไม่ดูดซับน้ำแล้วก็แข็งนะคะเกิดจากการที่กาวเนี่ยกับกระดาษเนี่ยกลายเป็นเนื้อเดียวกันเพราะว่ามันเหนียวใช่ไหมคะเห็นไหมคะหลังจากที่เราผสมกาวเสร็จแล้วนะคะอันนี้เนี่ยนักเรียนเรายังเห็นว่ากระดาษเป็นแผ่นๆแสดงว่าเขาไม่ได้ใช้มือเนี่ยขยำให้เป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมคะนี่นะคะมาดูกันนะคะว่าลักษณะของกระดาษก่อนผสมกับกาวแล้วก็หลังผสมกับกาวเนี่ยจะมีลักษณะเป็นยังไงเหมือนหรือแตกต่างกันนะคะดูได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเมื่อนักเรียนดูแล้วนะคะเห็นไหมคะกระดาษนะคะก่อนผสมและก็หลังผสมเนี่ยกระดาษอัดกาวเนี่ยนักเรียนก่อนผสมแล้วก็หลังผสมเป็นยังไงคะมีคุณสมบัติเป็นไงเหมือนหรือว่าแตกต่างกันคะนักเรียนแตกต่างกันใช่ไหมคะเพราะว่าก่อนผสมเนี่ยนักเรียนไอ้กระดาษเนี่ยดูดซับน้ำใช่ไหมคะแต่ว่าพอมาผสมกับกาวแล้วเมื่อกาวเนี่ยกับกระดาษเนี่ยแข็งตัวนะคะ กระดาษ อัดกาวเนี่ยดูดซับน้ำไหมคะไม่ดูดซับน้ำเลยเห็นไหมคะนักเรียนเห็นวงกลมสีเขียวๆไหมคะไม่ดูดซับน้ำนะคะ ทีนี้เราก็ มาทำกิจกรรมนะคะใน ตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะในหน้าที่47นะคะให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่47เลยนะคะหน้าที่47ฉันรู้อะไรคะนักเรียน เขาให้นักเรียนนะคะเลือกคำไปเติมใช่ไหมคะเห็นไหมเขามี2คำอยู่ข้างล่าง3คำเนี่ยให้นักเรียนเลือกไปเติมนะคะง่ายๆเองนะคะนักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนทำเองก่อนนะคะ คุณครูจะนับ1ถึง5นะคะให้นักเรียนขีดเส้นเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะนักเรียนตอบเหมือนคุณครูหรือเปล่านะคะเพราะว่าอะไรคะนักเรียนกระดาษจะฉีกได้ยากหรือว่าได้ง่ายเนี่ยนักเรียนขึ้นอยู่กับชนิดของกระดาษของนักเรียนด้วยนะคะ บางทีกระดาษของนักเรียนอาจจะแข็งเกินไปใช่ไหมคะ หรือว่า กระดาษของนักเรียนอาจจะเป็นไงคะบางจนเกินไปก็ทำให้ฉีกได้ง่ายหรือว่าฉีกได้ยากหรือว่าฉีกไม่ได้เลยนะคะบางคนก็เอากระดาษแข็งๆมาเงี้ย เราก็ไม่สามารถฉีกได้ใช่ไหมคะทีนี้อ่านข้อ1กันเลยค่ะนักเรียนอย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างนะคะกระดาษก่อนและหลังอัดกาวมีสมบัติจุดๆเหมือนหรือว่าแตกต่างกันคะถ้าเหมือนก็ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่าเหมือนถ้าแตกต่างก็ให้นักเรียนขีดเส้นใต้เอาไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งเขียนนะคะ คุณครูนับแล้วนะ1 2 3 4 5หมดเวลานะคะนักเรียนทีนี้เมื่อนักเรียนขีดเส้นใต้ไปแล้วนะคะนักเรียนเราลองมาทำกิจกรรมนี้ไปพร้อมกันนะคะว่านักเรียนกับคุณครูเนี่ยคิดเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ข้อที่1ค่ะนักเรียนกระดาษก่อนและหลังอัดกาวมีสมบัติเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะกระดาษก่อนและหลังอัดกาวมีสมบัติจุดๆเหมือนหรือว่าแตกต่างกันคะนักเรียน ของคุณครูคือ แตกต่างกันนะคะก่อนแล้วก็หลังอัดกาวต้องมีสมบัติแตกต่างกันเห็นไหมอย่างที่เราดูวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะเมื่อนำกระดาษก่อนอัดกาวมาฉีกแล้วพบว่า ก่อนอัดกาวนะคะนักเรียนก่อนอัดกาวเนี่ยกระดาษเนี่ยฉีกง่ายหรือว่าฉีกได้ยากคะนักเรียนฉีกได้ง่ายใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะคะคำว่าพบว่าฉีกได้ง่ายนะคะ ต่อไปค่ะและเมื่อนำกระดาษก่อนอัดกาวมาหยดน้ำแล้วกระดาษ จุดๆมีคำว่าดูดซับน้ำแล้วก็ไม่ดูดซับน้ำค่ะนักเรียนมีคำว่าดูดซับน้ำกับคำว่าไม่ดูดซับน้ำนักเรียนคิดว่าต้องเติมคำว่าอะไรคะ เติมคำว่า ดูดซับน้ำนั่นเองนะคะนักเรียนก็เติมลงไปเลยนะคะเมื่อนำกระดาษหลังอัดกาวมาฉีกแล้วพบว่าทีนี้หลังอัดกาวแล้วนะเมื่อกาวมันแห้งแล้วนะนักเรียนเราเอามาฉีกแล้วเราฉีกได้ง่ายหรือว่าฉีกได้ยากหรือว่าฉีกไม่ได้เลยคะนักเรียนจะเลือกอะไรคะคุณครูเลือกเป็นฉีกได้ยากนะคะนักเรียน เขียนลงไปเลยค่ะนักเรียน และเมื่อนำกระดาษหลังอัดกาวมาหยดน้ำแล้วกระดาษหลังอัดกาวจุดๆๆมีคำว่าดูดซับน้ำไม่ดูดซับน้ำค่ะ เราเลือก คำว่าอะไรคะนักเรียนเลือกคำว่าอะไรเอ่ยคุณครูเลือกคำว่าไม่ดูดซับน้ำนะคะเพราะว่ากาวเนี่ยแข็งตัวใช่ไหมคะเกิดความเหนียวพอมันแห้งเนี่ยมันก็เป็นไง แข็งตัวใช่ไหมคะต่อไปมาดูข้อที่2ค่ะ เหมือนเดิมเลยข้อที่2คุณครูก็จะนับ1ถึง5ให้นักเรียนขีดเส้นใต้นะคะคำที่อยู่ในวงเล็บว่านักเรียนควรจะเติมคำไหนลงไปแต่ยังไม่ต้องเขียนนะแค่ขีดเส้นใต้เอาไว้แล้วก็ค่อยมาเขียนพร้อมกันกับคุณครูนะคะ เริ่มนะคะ นับ1 2 3 4 5หมดเวลาค่ะนักเรียนทีนี้มาทำไปพร้อมกับคุณครูนะคะจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุที่ได้จากการนำวัสดุมาผสมกัน กระดาษเป็นวัสดุที่จุดๆดูดซับน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำคะนักเรียนกระดาษเป็นวัสดุที่ ยังไงคะก่อนที่เราจะนำไป ผสมกับกาวเนี่ยกระดาษมันเป็นไงคะ ดูดซับน้ำนะคะนักเรียนและจุดๆฉีกได้ง่ายฉีกได้ยากหรือว่าฉีกไม่ได้เลยคะ ฉีกได้ง่ายฉีกได้ยากหรือว่าฉีกไม่ได้คะเป็นไงคะฉีกได้ง่ายนะคะนักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะกาวเป็นวัสดุที่ทำให้วัสดุอื่นเป็นไงคะ เชื่อมกันหรือว่าแตกออกจากกันคะกาว เชื่อมกันนะคะเขียนลงไปเลยค่ะ และเมื่อนำกระดาษและกาวมาผสมกันทำให้วัสดุหลังผสมมีสมบัติ จุดๆมีคำว่าเหมือนกับแตกต่างค่ะมีสมบัติเป็นยังไงคะเมื่อเรานำวัสดุหลังผสมกันเนี่ยจะมีสมบัติเป็นยังไงคะ เหมือนหรือว่าแตกต่างคะแตกต่างนะคะนักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะจากกิจกรรมนี้นะคะนักเรียนเราเรียนรู้อะไรได้บ้างคะนักเรียนจากกิจกรรมนี้นักเรียนอ่านสิคะ วัสดุบางชนิดสามารถนำมาผสมกันแล้วทำให้ได้วัสดุหลังผสมที่มีสมบัติแตกต่างไปจากสมบัติของวัสดุก่อนผสมค่ะนักเรียนจำไว้นะวัสดุบางชนิดนะคะนักเรียนสามารถนำมาผสมกันแล้วทำให้ได้วัสดุหลังผสมมีสมบัติแตกต่างไปจากสมบัติของวัสดุก่อนผสมค่ะ ทีนี้ ข้อที่3ค่ะ จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรอันนี้เขาก็ให้นักเรียนเลือกคำอีกแล้วนะคะนักเรียน ทีนี้ข้อนี้เรามาทำไปพร้อมกันดีกว่านะคะ วัสดุบางอย่างสามารถนำมาจุดๆมีคำว่าประกอบกันผสมกันเมื่อกี้เราอ่านว่ายังไงนะเมื่อกี้จำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะอยู่ในหนังสือของนักเรียนก็มีนะคะ อยู่ในหนังสือของนักเรียนจะอยู่ในหน้าที่34ค่ะนักเรียนสามารถ เปิดขึ้นมาแล้วก็เขียนลงไปก่อนนะคะแล้วค่อย มาดูนะคะกับคุณครูว่าเรากับคุณครูเนี่ยตอบเหมือนกันหรือเปล่านะคะทีนี้ วัสดุบางอย่างสามารถนำมา ผสมกันนะคะทำให้วัสดุหลังผสมมีสมบัติเป็นไงคะนักเรียนเหมือนหรือแตกต่างคะ แตกต่างไปจากสมบัติของอะไรคะมีคำว่าวัสดุกับสิ่งของก่อนผสมค่ะ วัสดุก่อนผสมนั่นเองนะคะเห็นไหมคะทีเนี้ยข้อ3เนี่ยจะเหมือนกันกับในหนังสือหน้าที่34นะคะให้นักเรียนเปิดแล้วก็เช็คดูคำตอบของนักเรียนได้นะคะ ทีนี้ เขาจะให้นักเรียนตั้งคำถามค่ะนักเรียนตั้งเองนะคะ คุณครูก็ตั้งให้นักเรียนแค่1คำถามแต่ว่านักเรียนต้องตั้งเอง1คำถามแสดงว่า คำถามของฉันคือนะคะนักเรียนจะต้อง ตั้งคำถามเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุก่อนผสมและก็หลังผสมเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างของคุณครูค่ะนักเรียนการทำเปเปอร์มาเช่ใช้วัสดุใดมาผสมกัน อันนี้คือคำถามของคุณครูนะคะคุณครูอยากรู้จังเลยว่านักเรียนจะตั้งคำถามของนักเรียนได้อย่างไรบ้างนะคะให้นักเรียนนะคะตั้งเสร็จแล้วนักเรียนก็ ส่งคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับคุณครูนะคะวันนี้ก็พานักเรียนมาทำกิจกรรมในหน้าที่47 48เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนเนาะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ก็ขอฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะอาบน้ำชำระร่างกายบ่อยๆไม่จำเป็นไม่ควรออกไปข้างนอกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อหรือว่าอะไรต่างๆนะคะตอนนี้ เชื้อโรคเนี่ยระบาดมากๆเลยนะคะโควิดเพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นตัวเชื้อโรคนั้นได้นะคะ ฉะนั้นอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดนะคะนักเรียนนะอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะนักเรียน เจอกันใหม่นะคะในวันจันทร์นะคะบ๊ายบายค่ะ